Four three two one ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ และนี่คือการร่วมเฉลิมฉลองกันนะครับ กับครบรอบ 10 ปี Mejibulgaria นั่นเองนะครับ อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน มอบความสุขแบบสุขภาพดีให้กับคนไทยกันมา ยาวนานตลอด 10 ปี
ฉันยังจำถึงวันนี้ นึกที่ไร
ปีที่10แล้วเป็นยังไงบ้าง
ปีที่10แล้วก็ชื่นใจมากๆเลยครับ คือจริงๆก็ได้รับ feedback คืออยู่มาในแบบว่าไทยตลอดแล้วก็ได้รับ feedback แล้วก็ได้รู้ข้อมูลว่าคนไทยก็ทานโยเกิร์ตเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ทำให้คือผมรู้สึกดี เพราะว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบส่งเสริมให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่แบบดีจริงๆใช่ครับผมวันนี้มีรสใหม่ด้วย
มีรถใหม่ด้วย
เรียกว่าเป็น limited edition ก็ได้ เพราะว่าในแบบขวดนะครับ ในแบบพร้อมดื่มเนี่ยก็มีรสมังคุด ซึ่งเป็นseasonal เลยของไทยนะครับ เป็นรสใหม่แบบ very ไทยมากๆ ก็คือเป็นมังคุดครับ
อ่ะวันนี้เมื่อกี้มาร้องเพลงด้วยสร้างตำนานอีก
ครับ สร้างตำนานอีกครับครั้งแล้ว
ได้ข่าวว่าตอนซ้อมก็ไม่พลาด ก็ไม่ผิดไหมอ่ะ
ตอนซ้อมก็ไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่คือมันก็ ตื่นเต้นนะครับ มันแบบเวลาร้องเวลา
แดงอะไรมันนำอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feeling
คือเวลาอยู่กับพี่โตอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ คือเราชอบเขามากอะไรเงี้ยแล้วเราก็ พอแบบมีโอกาสมาร้องแล้วก็ตื่นเต้นมากบนเวที
มันเสียอาการเลย
เสียการครับ แล้วคือวันนี้ กระเป๋าแบบไม่มีไอ้กางเกงไม่มีกระเป๋าอะผมก็พยายามล้วงมันไม่มีที่ยึดมือแล้วไงผมก็ไม่รู้จะทำยังไงชีวิตก็เลยแบบโอ้โหดูสั่นคลอนมากวันนี้ครับ
ให้ดวงด้วย
ก็เลยแก้เขินด้วยการแบบว่าปล่อยโป๊ะไปเลย
ครับก็ร้องผิดไปเลยครับผม
เป็นที่จดจำไงใครก็จะได้จด
character เป็นที่จดจำครับ ผิดไป
พูดถึงละครความสำเร็จหน่อยค่ะได้จุด
เย้จบแล้วครับผมมาตาลดาครับผมก็ จริงๆดีใจมากๆเลยนะครับที่คนชื่นชอบในมาตาลดาครับแต่ว่าผมก็ เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันครับผมเป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องนี้ที่ได้มีโอกาสมาเล่นก็ดีใจด้วยความที่จริงๆแล้วในตัวผมเองผมก็ชอบทั้งบทชอบทั้งแบบนักแสดงทุกคนอะไรเงี้ยครับแล้วบรรยากาศในการทำงานมันก็ เป็นกันเองครับมันเฮฮาแล้วพอทุกอย่างมันออกมาแล้วคนดูชื่นชอบแล้วมันได้รับ feedback กลับมาอย่างนี้ก็ ดีใจมากครับดีใจมาก
เรตติ้งตอนจบมัน fulfill ยังไงไหมคะ
fulfill มากครับ เท่าไหร่นะครับ
5.1
อ๋อ ครับก็เรตคือเรตติ้งตอนสุดท้ายก็ fulfill ครับก็คนดูสดพร้อมกันแบบเยอะแบบเยอะมาก
คือตอนนี้ไปไหนใครๆก็แบบสวัสดีเป็นหนึ่ง
ๆใช่คือไม่มีใครเรียกชื่อแล้วครับก็แบบสวัสดีเป็นหนึ่งสวัสดีคุณหมออะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้อยู่ในงานเขาก็เรียกกันสวัสดีคุณหมอสวัสดีเป็นหนึ่งอ๋อบล็อก
ไปยูนิเวอร์แซล
อ๋อที่ไปยูนิเวอร์แซล
กระแส
ก็น่ารักดีครับก็ได้มีโอกาสเห็นแบบว่า feedback แล้วก็ในคอมเมนต์อะไรเงี้ยคนก็แบบว่าชมว่าแบบน่ารักอะไรเงี้ยก็ดีใจ
หลายคน หลายคนแซวเลยว่าโฟมคือมาตาตัวจริงเป็นหนึ่ง
โอ้โฮเขินจังเลยครับ
เออ
ครับ
เขาเขินไหมคะ
เขินไหมเหรอ เอ่อ
ถามยัง
ยัง เออยังไม่ได้ถามเดี๋ยวผมกลับไปถามให้
feedback จากเขาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราลงแล้ว
ผมว่าก็ดีใจครับผมว่าน่าจะดีใจแหละที่แบบว่าพอคนลงไปแล้วก็แบบว่ามี feedback แบบเออชมหรือว่าชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าดีครับดี
เห็นไหมแฟนๆก็แบบอยากให้แบบว่ามีด้วยกันอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ตั้งใจกัน
ก็เดี๋ยวกำลังลองหาก็แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไปเที่ยวหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีโอกาสแบบติดๆกันมาอยู่แล้ว
คือเราจะเต็มที่เลยไหมเพราะก่อนหน้านี้เราก็แบบยังแบบเบาๆยังยั้งมือบ้างยังไม่คลั่งรักเท่าไหร่ถึงจะคบมานานแล้วแต่พอเปิดแล้วกระแสมันดีเราก็แบบเออ
ครับ
ที่ของเราอย่างนี้
ผมว่าก็น่าจะเป็นปกติในแบบว่าที่ผมทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆน่ารักกุ๊บกิ๊บ
แต่ไม่ถึงขั้นบอกพี่บอยใช่ไหม
พี่บอย พี่บอยเขา
อืม เขาเต็มที่ไง
หรือว่าเราทนไม่ได้กับคู่อื่นที่เขาแบบว่าเอ้ยแซงหน้าเราไปเยอะอย่างเงี้ยคุณเจมส์ก็เลยเอาบ้าง
มันไม่มีเลยครับผมว่ามันก็เป็นแบบว่าความน่ารักแล้วก็เป็นแบบว่า โอกาสและความเหมาะสมที่ออกมาแล้วทุกคนก็แบบ happy ก็ดีมากๆเลยครับ
ฉันถามเขาเลิศ